คนวันพุธกลางคืนค่ะ ช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะอัศวินถือถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะ8ถ้วยค่ะ ใบที่3ค่ะ เด็กถือดาบค่ะ คนวันพุธกลางคืนนะคะ ในช่วง 7 วันข้างหน้านี้นะคะ จะมีในเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ ความรักในที่นี้นะคะ อาจจะเป็นความรักในครอบครัวนะคะ ซึ่งหมายความว่าในช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ คุณอาจจะมี กิจกรรมหรือมีงานเยอะเกินไปนะคะทำให้คุณไม่มีเวลานะคะ ให้กับคนที่คุณรักนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้เจอหน้ากันนะคะ เพราะว่าเวลาไม่ตรงกันค่ะ และในช่วงเวลานี้นะคะ คุณมี คนที่คอยอิจฉาคุณนะคะ เอาคุณไปพูดในทางที่ไม่ดีนะคะ หรือนินทาคุณนะคะ ถ้าได้ยินก็อย่าไปใส่ใจค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ยินก็ถือว่าเข้าตัวเขาแล้วกันนะคะ ก็ขอให้คนวันพุธกลางคืนทุกคนโชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วย